يجرب حظه بالتسديد والرأسية قوي، والآن لديه فرصة خطيرة هذه الكرة. كريستيانو خطيرة هذه الكرة، تسجيل مثل هذه الأهداف. هجمة مرتدة الآن سريعة بعد تسديدة من كريستيانو سريعة هنا. هل يمكن أن يستغل الفرصة؟ كرة خطيرة الآن، كرة أرضية، يا سلام.
ครับเกมนี้ผมว่าจะมาอัดแค่ไฮไลท์โรนัลโดนะ ครับแต่คือ เอาคลิปเลยแล้วกันนะครับมาวันนี้ผมก็จะมา รีวิวแล้วก็ลง rank เล่นโรนัลโดนะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงครับกับสำหรับโรนัลโดมาดูว่าลง rank จะโหดไหมครับ ซึ่งเกมนี้กดเป็น rank Division 4นะครับผมที่เพิ่ง re-rank มาเลยนะครับ มาดูว่าจะตึงแค่ไหน ผมเล่นเป็นทีมอาร์เซนอลนะ <laughs> อาร์เซนอลนั่นแหละ <laughs> แล้วส่วนโรนัลโดร่างนี้เป็นร่างการ์ดเขียวนะผมที่เป็นร่างที่เป็นแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้เลยก็คือร่างล่าสุดนี่แหละ อ่ะ มาดูกันในเกมเลยกว่าครับ คือเราเน้นแบบกลางอากาศเลยนะโรนัลโดนี่เด่นอยู่แล้วผมเรื่องแบบกลางอากาศไปกับบอลจังหวะจบสกอร์ลูกยิงอะไรเงี้ย ครบเครื่องครับโรนัลโดเนี่ยบอกเลย ร่างเนี้ย ทำได้ทุกอย่างครับเดี๋ยวรู้เลย ผมว่าผมพูดเกินไปหรือเปล่า นี่บอลอยู่ที่ชาแล้วกูครับชา นทุ่มมาแล้วคอสเข้ามาแล้วโรนัลโดขึ้นโขกเนี่ยดูครับโอ้โหเรียบร้อยเลย 1-0 นะครับ โอ้โหอาร์เซนอลขึ้นนำแล้วโอ้โหบุกมาขึ้นนำเลย 1-0 ครับโอ้โหจังหวะ ชาโนกูทุ่มมาให้แล้วเป็นทางด้านของ คิมมิครับเปิดคอสเข้ามาตรงนี้เข้าหัวโรนัลโดโขกที่เสาสองก็ไม่เหลือแล้วครับโอ้โห นี่ครับดูครับ จ่ายมาแล้วคิมมิคอสมาโค้งๆโรนัลโดขึ้นตรงนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
يسجل ويتقدم بهدف دون رد.
เสียดายนะที่ไม่มาแบบเป็นการ์ดแบบไฮไลท์หรือว่าการ์ดแบบ Showtime อะไรเงี้ยนะ หรือว่าการ์ดแบบ epic อะไรเงี้ย แต่มาในการ์ดเขียวนะนี่ขนาดมาในการ์ดเขียวนะผมโขกนำไปก่อนแล้ว โอ้โหจังหวะขึ้นโขกครั้งแรกของโรนัลโดเป็นประตูเลยครับ
تدخل جميل واعتراض أجمل.
เอาตัดได้แล้ว โรนัลโดจะชิปให้มูโนเมเนสไม่ได้ครับ
جوني آدمز. طريقة الاستحواذ على الكرة ليست بالجديدة في كرة القدم، طريقة تطورت كثيرا عبر مراحل مختلفة.
อาซานี่เขาแบบทีมเขานี่เขาโคตรตึงเลยนะครับทีมเขานี่เป็นอาซา epic นะครับแล้วก็เป็นชิลู epic ด้วยนะ คือก็คือเรียกง่ายว่าเป็นแพ็คแบบแพ็ค epic ล่าสุดเลยนะเขาก็ยังเติมนะมาดูว่าผมเจอสายเติมเนี่ยผมจะสู้ได้หรือไม่ครับแต่ตอนนี้ผมนำก่อนละ ทำชิงจังหวะนี้เกือบหลุดนะ ฟรีแมนให้มาสั้นๆครับคอสตา เล่น 1-2 กันมา เปโกดีกล่าให้ออกมาที่ ฮาแลนด์ฮาแลนด์ให้ต่อมาตรงนี้แล้วจะคืนให้กับฮาแลนด์แต่ยังโดนคิมิดดักได้ครับแล้วยกมา โขกมาแล้วจะสวนบ้างครับ ทางอาร์เซนอลจะพลิกไปครับโรนลโดพลิกแล้วเปิดมาได้สวยเลยครับเปิดโรนลโดเปิดมาหลุดทั้งแผงเลยโมโนเมเนสปาดกลับมาให้ คามาวิก้าจิ้มลุยก็ 2-0 เลยครับ โอ้โห นี่ครับจังหวะ ผมไม่ต้องเล่นจังหวะมากมายคือเกมนี้เราต้องเล่นสไตล์ประมาณนี้นะเพราะว่าเราเจอทีมที่เหนือกว่าเรานะครับทำให้เราต้องเล่นแบบรับรอโต้นะครับ แล้วก็ เป็นทางถนัดของผมแล้วเล่นจังหวะไม่เยอะมากนะ จังหวะรับรอโต้จังหวะครองบอลสวนกลับนี่มันเป็นสไตล์ผมเลยครับ และที่สำคัญเกมนี้เราเจอทีมตึงกว่าเรานะ epic ทั้งทีมเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นแบบนี้ครับรับรอโต้เล่นน้อยจะน้อยๆจังหวะแต่ มากไปด้วย ประสบการณ์แล้วก็การ
أوقف الهجوم مبكرا قبل أن يشكل أي خطورة.
ส่วนเข้ามาก็โดนผมดักเก็บดัก กวาดได้หมดนะแล้วก็จบครึ่งแรกไปครับ
أداء كبير في شوط المباراة الأول، ضغط كبير، تحجيم لخطورة الخصم أيضا في الملعب. يعرفون الآن كيفية التعامل مع مباراة
เราแบบไม่เน้นครองบอลผมเราเน้นแบบครองบอลสวนกลับหรือว่าโต้กลับเร็วนะครับ เน้นเปี้ยงเดียวหายผมไม่เล่นมากจังหวะนะ
بنفس هذا النهج في الشوط الثاني. أرسنال يدخل
นี่เป็น ID รองผมด้วยนะครับตัวนี้ไม่ใช่ ID หลักนะ ID รองครับ มานี่สลับกันหน่อยให้โซบอสไปริมเส้นบ้างครับแล้วให้จาฮานุกูมาเล่นเป็นกองกลางตัวปั้นเกมนะครับ อาราบัต ให้มาคาวิก้าเล่น 1-2 กับโรนลโดโรนลโดให้มาที่ เอาย้อนมันย้อนโซบอสไลน์ครับจังหวะให้มาไม่ดีของชาฮาน แต่คิมิดไปตามแก้ให้มาที่ชาฮานชาฮานช้าแล้วโดนอาซาดักได้แล้วชิง 1-2 มา ชิรูให้มาต่อที่เมสซี่โอ้โหแต่โดน ดักได้ครับ เคลียร์ขึ้นมาก่อน คาฟู แล้วเขามาแล้วครับเขามาแล้วจังหวะนี้กลับตัวให้มา ที่อาซาหมุนได้แล้วยิงตรงนี้โอ้โห super save ของ ปิกฟอร์ดเลยครับ เดี๋ยวเล่นสั้นๆมาโดนจิ้มก่อน จะให้นี้แต่ให้ไม่แม่นนะ เอาดักได้แล้วโดนโดคอสมาดูครับ โอ้โหทั้งยิงเองจบเองก็ได้ ที่สำคัญจ่ายบอลให้เพื่อนก็ได้นะครับโรนัลโด ยิงไปหนึ่งแล้วก็มีส่วนร่วมไปอีกหนึ่งประตูนะครับสำหรับโรนัลโด
أرسنال ربما يفكر في إجراء تغييرات.
ฟันได้ดักได้แล้วคอสมาเลยเป้าที่โรนัลโด ไม่ถึงครับเอาแต่ไปปั๊มแย่งมาได้ครับ มาแล้ว ยิงตรงนี้ของโรนัลโดโอ้โห เราเล่นสั้น โรเมเนสให้ อาราบัตคืนมาที่ คิมมิดคอสมาก็โอ้โหไม่ถึง โทมัสอาดัม ยกมาตรงนี้ให้กับ คอสตาคูต้าให้มาที่ เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เอาเอ็มบัปเป้ไหลไม่ดีแล้วจะกลับตัวเปิดไปให้คิมมิดครับแต่ไม่ได้ครับโซบอสแล้วบอลออกข้าง บอลสุดท้ายเป็น บอลออกของอาร์เซนอลครับแต่จังไปปั๊มมาอ้าวก็คิมมิดก็ทำออกไปเองครับเป็นลูกทุ่ม ทุ่มมากองเต้โอ้โหจะไหลมาติดคาวิงก้าครับคาวิงก้าเปิดทะลุลายแต่ไม่ถึงก็จะให้กับโซบอส โดนดักได้ เล่นมากองเต้โอ้โหเขาจ่ายมาก็ไม่ดีเหมือนกันครับกองเต้โดนโต้เลยอาร์เซนอลแล้วไหลมา แล้วคาวิงก้าเปิดมาแล้วโรนัลโดแปรได้นี้ก็ไม่เหลือครับโอ้โห 3-0 ไปเลยครับ นี่ครับ ผมไม่เน้นมากจังหวะผมเน้นแบบต่อบอลเปี้ยงเดียวจบสกอร์ครับหายเลย 3-0 นะครับตอนนี้ เอาแล้วกลับตัวของดาวิดวิยาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหเอาแล้วครับตีไข่แตกมาเป็น 1-3 ครับ
هي فائدة التدريبات على دقة التسديد. حارس مين يا عم ممكن يصد هذه الكرة؟ هذه طريقها
เอาแล้ว โอ้โหตัวมาจังหวะนี้หวดขึ้นไปก่อนแล้วครับ เรามาดูว่าตีไข่แตกแล้ว เขาจะกลับมาได้หรือไม่ครับหรือว่าจะเป็นชัยชนะของเราไป
هذا هو التأثير اللي كان
ส่วนผมนี่ก็สาดดึงเวลาอย่างเดียวครับสาดขึ้นหน้ามาอย่างเดียวดึงเวลาครับตอนนี้จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมสาดขึ้นไปก่อนอย่างเดียวครับ ถ่วงเวลาครับเอาครับซีแมนเล่นสั้นๆครับ มาที่คอสตากูต้าโอ้โหจะจิ้มนี้ยังไม่ถึงครับ แล้วให้มา สวยครับที่อาซาให้มาต่อที่ดาวิดบิยาแต่โดนคาเวนก้าปั๊มได้แต่จะให้ฟันได้เคลียร์โอ้โหเตะกันล่วงไปจังหวะนี้โอ้ฟันได้จะเคลียร์ไปดูเตะขาเตะไปโดนขาเมสซี่ซะงั้นเอาก็ฟรีคิกระยะอันตรายเลย เดี๋ยวเมสซี่เล่นสั้นๆครับให้คาฟู โยกเข้าซ้าย โดนคาเวนก้าดักได้แต่จังหวะสกัดก็ไม่ดีเอาใจไม่ดีครับคอสตาต้าจ่ายไม่ดีแล้วจะวนมายิงแต่ยังโดนคาเวนก้าเคลียร์ขึ้นมา
كامافينجا يبعد الكرة
เดี๋ยวบอลยังเป็นของทีมเขาครับ
خطيرة هنا.
แต่ชิ่งมาแต่ตอนนี้โดนเคลียร์ออกไปครับเคลียร์ขึ้นหน้ามาก่อน โรนัลโดวิ่งตามครับแล้วจบเกมครับโอ้โห เกมไปเกมนี้ เป็นชัยชนะของอาร์เซนอลเราทำได้ครับเอาชนะไป 3-1 ครับเกมนี้ บอกเลยว่าโรนัลโดก็ man of the match ไปครับเกมนี้ 7.5 เลยครับโรนัลโดเกมนี้เท่ากับคาร์มินก้าเลยนะครับยิงไป2แล้วก็มีส่วนร่วมกับอีก1นะครับ1ประตู ก็ จบไปแล้วผมคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า